ใช่ปะ แล้วคุณก็ให้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเราก็จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านแล้วคุณก็บอกว่าไม่อ่ะฉันให้เขาเป็นรัฐบาลแต่ฉันจะมาอยู่กับเธอนะและเราอ่ะไปไล่คนนี้ออกด้วยกันเธอจะมาให้ฉันไล่คนนี้ออกได้ยังไงเธอเป็นคนเอาเขาเข้ามา แต่อันเนี้ยดิฉันนึกไม่ออกว่าสภามันจะไปต่อยังไงแล้วคุณจะอภิปรายคุณอนุทินยังไงคุณเชิญคุณบอกว่าไว้วางใจให้คุณอนุทินเป็นนายกและในอีกกี่เดือนข้างหน้าคุณบอกว่าอ๋อคุณอนุทินเป็นคนไม่ดี1 2 3ซึ่งคำถามของประชาชนก็คือก็ถ้าคิดว่าเขาไม่ดีจะยกมือให้เขามาตั้งแต่แรกทำไมเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยคุณอนุทินน่ะไม่มีข้อผูกมัดกับ MOA ใดๆทั้งสิ้นนะคะยกเว้นสัญญาใจคุณอนุทินมีทุกความชอบธรรมที่จะไม่ยุบสภาภายใน4เดือนแล้วก็ไปด่าเขาก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะเขาก็ทำตามกติกาที่ใหญ่กว่า MOA ของคุณไงคือทำตามรัฐธรรมนูญเราลองใช้ common sense นะถ้าคุณต้องการนายกที่เอามายุบสภาไม่เอาไปบริหารบ้านเมืองอะระหว่างคุณชัยเกษมอะกับคุณอนุทินอะคุณคิดว่าใครมีศักยภาพจะบริหารมากกว่ากันระหว่างคุณชัยเกษมกับคุณอนุทินคุณอนุทินมีศักยภาพจะบริหารประเทศมากกว่าใช่ไหมแต่ถ้าการที่คุณเลือกคุณอนุทินน่ะแปลว่าคุณต้องการคนบริหารประเทศไม่ใช่คนยุบสภาแต่ถ้าคุณเลือกคุณชัยเกษมอะซึ่งท่านก็แบบ เป็นคนผู้สูงวัยอะแล้วท่านก็ชอบอยู่บ้านมากอย่างเงี้ยไม่ชอบไปไหนท่านมีแนวโน้มจะยุบสภาให้คุณมากกว่าถูกปะ